อันน่ะขึ้นมานี่นะ
อะไรยัง
พอแห้งแล้วนะตัวนี้
อ๋อ
เออมันให้มันแต่ว่ามาได้บนนู้นนะ
ไหนอ่ะ
จะหลายตัวนะ
โอ้โห
โอ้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  โอ้
พูดละ
แข็งแรงมันหลอกนะ
ไอ้ไอ้ โอ้ โหลป่ายปุ่นนะครับตัวนี้นะ
โอ้ของบนใหญ่กว่านี้
บ่ตามบ่ตามก็โลสองขีด
ฮะ
ของบนใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่านี้อีกล่ะ
โอ้
โอ้โห นี่ครับ เนี่ยมันแอบเข้ามาครับมากินลูกปลานิลแล้วก็มาแอบมากินอาหารปลาด้วยครับ
อืม โอ้ ตัวแต่ตัวว่าเนาะ
อืม
พาดใหญ่ขนาดนั้นน่ะ ไม่ได้เลี้ยงนะเจ้าเข้ามาเองอะเจ้า
โอ้นี่กับผลพลอยได้เลยกันนี่เนาะ
อ่า
อืม นี่ก็กุ้ง
มันน่าเป็นซ่อน
ครับ มีทั้งกุ้งนี่นะครับที่แอบเข้ามาครับ เออปลาสลาดปลากระดี เอาไปตามล่าปลาช่อนกันต่อ
อืม
เอ้า ปลาเหลือครับ โอ้ แสดงว่าลากไม่หมดใช่ไหมพี่เด็ด
ลากมันลงมั่ง
มันหลงอยู่มันมันบ่หมดเจ้า
มันหลง
มันมีขนาดหลงเนาะ
นี่ <laughs> ปลาลิมออก
หอกุ้งเนี่ย
พรุ่งนี้ก็
เออ
กุ้งทั้งนั้นนะกะ
กุ้งปล่อยทั้งนั้นพี่เยอะมากๆเลยด้วยพี่
เขาเขาไปขายโลสองร้อย
เอาปลามาขึ้นไว้ก่อน
ขึ้นให้ก่อน
เต็มสวิงเลย
เอาซ่า ไหนไม่ขัง
อ้วนงามขนาดเนาะป่าเนาะ โอ้หน้าเนี่ย
ฮะ
ที่ไปหลิน
เป็นยัง
ฟ้านั่นขังเนี่ย อันนี้ลงปล่อย
เหียนหน้าขึ้นมา
พี่ปลานิลเราปล่อยลงในนี้ไว้ให้เขาลากวันพรุ่งนี้ดีกว่า
ไอ้ใส่ถังนี่ก็ปลาเหลียมปลาเหลียมใส่ถัง
เดี๋ยวปลาลิมกับปลาดุกขังไว้
มันมีกระสังอยู่ไหนหุ่นแกนแล้วกี้นะ
เนี่ยใส่นี้ไว้ก็ได้พี่
อันนี้ใส่อันนี้ก่อน เพราะว่าผมไม่ได้ใส่ถุงมือ
กระสังเขียวกี้ไม่หั่นแกนละ
อันนี้ปลานิลเราปล่อยนี่เลยเนาะ
ปล่อยนี่ไปเลยเดี๋ยวเช้าค่อยว่าอีกทีนึง
เจ้า
โอเค
เพราะว่าปลาดุกกับปลาหลิมมีที่ขังนะปลานิลมันขังได้ เดี๋ยวก็ตายอีก
เฉพาะปลานิลอย่างเดียวใช่ไหมพี่
ครับปลานิลอย่างเดียว โอ้นี่ขนาด
อ้วนอ้วนเนาะปลาสวยมากเลยอ่ะอ้วนใหญ่
อืม ใหญ่ครับ นะครับลากไม่หมดนะครับคุณผู้ชม
สมบูรณ์มากเลยปลา
มันหลบหลบโคนหลบมุม
จากจะเหลือตัวนั่นนะ
นิ่มตัว
นั่นแหละ แล้วก็นี่กันนะ
อ่ะ
งั้นก็ลงไปก็ได้
โอ้อันนี้ปลาหมอทั้งนั้นเลยอ่ะ
นี่นี่ปลาหมอปลาสะเด็ด
ไหนเด้งดู
ใส่นี่ป่ะ
ใกล้ๆหน่อย
เดี๋ยวดูในถัง
อันนี้ก็ได้อ่ะใส่ลงนี้ก็ได้
เราไม่ต้องใส่น้ำมากพี่
อ่าครับ
ใส่น้ำไม่พอ
แต่ผมบอกกินนะ
เนี่ยขอดูในหินหน่อย
นี่ ตัวใหญ่นะ
เข้าโรงพยาบาลหลาไปเลยติดคอ
ไม่แบบปูด้วยโอ้ปลาหมอเนาะ
นี่ นี่ เออเหมือนปลาหมอเทศอะ
อืม
เหมือนปลาหมอเทศเลยนะพี่
เนี่ยนะ
ครับ
นี่ปลาหมอเมืองกะ
อืม
นี่ยังมาเทศจ้ะกะโหใหญ่ขนาดเนาะ
กุ้งกับหลำเข้ามานักขนาด ช่างนี่ก็ช่าง
นี่แบบปูอ่ะ
นู่นของของแต้อยู่นู่นนะ
อืม
เด้งเอาปลาตัวนั้นเจาะขวางลงน้ำเหี่ยให้เนี่ยปลากัดโต๊ะเขาเนี่ยนี่นะ
อ๋อนี่
เออเดี๋ยวมันจะแห้งตายอินดูมัน
โหก็แห้งกะ อ่ะโอเค ครับตัวนี้
หันห่างย้อนเจ้าเนี่ยนี่นี่นี่แม่นแล้วนี่
นี่มีกอนี่ผมมีเอา นี่ โดนแน่
เออ
อืม
ได้เหรอได้ละ
ได้กะ เดี๋ยวขึ้นไปใส่ถังบนเลย
มันจะต้องเอาซ่ามั้ง
ขั้นตามมันก็ทั้งสองโลเอ้ยโล
นี่เด่นนี่
หลังพอแห้งอ่ะ
สวดเอาป่านนี้นี่ไง โอ้ลึกขนาดที่โพ
โอ้ลมตอนนี้
โอ้ปลานิลไม่รอดแล้ว
มันไม่รอดทั้งมันไม่รอดใส่ไปเลย
นี่หนึ่งช้อนแล้วนะ
อืม
นี่นี่ โอ้กะติ้วนี่สามสี่ล้อนี่ นี่ โอ้ย
เข้าพอดี
นี่ปลาดุกปลาดุก
นู่นนะ ข้างบนนู่นเหรอ โอ้เดี๋ยวไปจับนะกระดูกแมว มือ หัวมันปักเอา
อืม
นี่ครับปลาดุกครับ
อืม
นี่ปลาหมอ
อืม วันนี้
อ่ะ
วันนี้เจ้าไม่ได้ลงตัวคุณชายเจ้าอยู่บน
พอตัวนั้นใหญ่แล้วตัวนั้นมันสามตัว
คันไทยเจ้า
โอ้แล้วบอลนี่อ่ะมันขนาดไหน
เออไปไหนเฮีย
ฮะ
โอ้จะลงน้ำแล้
แน่นอนนะปลาเยอะอะ
ว
โอ้นี่แค่บ่อนี้นะ บ่อใหญ่นี่ปลาหลิม้นี่
ได้แล ว
นี่สองตัว
อ่า
โอ้ก็น่าคิด โอ้ ใส่ถังกัน
ได้แล้ว
แต่ชุดหน้าตากบ่อดีๆแห้งเลยมันก็ถึงว่า มันไม่เคยได้ตากเลยนะ
อืม
ติ้วเดี๋ยวติ้วมาบ่แปรแล้วนั่นดู
โอ้นี่ลงไม่ได้เลย
อ่า
มีมก่อนนางงามบนเฮ้ย
พ่อบหันนะ แล้วนี่เห็นปลาช่อนนักเลยตื่นเต้นมาก อู้ยแล้วคิปเปอร์คิปเปอร์
อ๋อเออ ยังออกได้อยู่กะ
ตัวตุ้ยมันสั่นตกลงปุ่น
มันเป็นยังมันเป็นยัง
แต่ผมเลี้ยงปลาซาวปีผมไม่เคยลงเลย
กะ
ไม่เคยลงอย่างนี้เลย
ไม่เคยเลย ผมไม่เคยลงผมแค่เขาจับอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็แบ่งกันไปอะไรอย่างเงี้ย
เจ้า
มาครับปลาลิมตัวนี้ครับ
โอ้
อืม
อ้วนแต้ไปถึงคนนี้
คุณแล้วหน้าแล้วปล่อยงั้นนะ
อ้วนอ้วนตัวนี้